ปัญหาที่เจอในอดีตจากงานวิจัยเราพบว่าสารจับใบที่มีนะครับไม่สามารถที่จะเพิ่มฤทธิ์หรือเสริมฤทธิ์ยาป้องกันและกำจัดแมลงได้ จึงสะท้อนออกมาที่อาการดื้อยาพี่น้องเกษตรกรส่วนมากจะใช้ยาป้องกันและกำจัดแมลงเนี่ยคุณไปใช้สารจับใบไงครับไม่ได้ใช้สารจับแมลง
ใช่
จึงทำให้ฤทธิ์ยาออกไม่เต็มที่แมลงก็จะไม่ถูกกำจัดออกไป
อืม
นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณเกิดอาการดื้อยาใช้ปุ๋ยยาไม่ได้ผลใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์นั่นเอง
สวัสดีครับวันนี้นะครับอยู่กับผมหมอยูนินะครับและวันนี้พิเศษมากๆผมไม่ได้มาคนเดียวครับวันนี้ผมมากับผู้เชี่ยวชาญจากสถาบันเมตาไบโอไซน์
สวัสดีครับ
อยู่กับผมนะครับสวัสดีครับพี่สุขสารสวัสดีครับเดี๋ยวช่วยแนะนำตัวหน่อยครับ
ครับสวัสดีครับผม ครับผมสุขสันต์นะฮะจากสถาบันเมตาไบโอไซน์เป็นผู้คิดค้นและเป็นผู้เชี่ยวชาญทางด้านผลิตเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรครับผม
ครับก็วันนี้อยู่ตรงหน้าผมแล้วนะครับสำหรับนวัตกรรมล่าสุดสารจับแมลง BioX ฝาแดงที่ทุกคนเห็นกันมาบ้างแล้วนะครับวันนี้ผมจะมาเจาะลึกครับโดยพี่สุขสันต์ของเราเองว่าตัวสารจับแมลงเนี่ยคืออะไรโอเคครับพี่สุขสันต์
ครับ
เดี๋ยวช่วยแนะนำหน่อยครับว่าตัวสารจับแมลงตัวนี้คืออะไรนะครับ
ครับโอเคก่อนอื่นนะครับเรามาดูก่อนว่าทำไมต้องมีสารจับแมลงเริ่มต้นเลยปกติแล้วเราจะใช้สารจับใบนะครับซึ่งมีฤทธิ์ในการที่ทุกคนหลายท่านก็จะบอกว่ามันสามารถที่จะฉีดผสมกับตัวยาป้องกันและกำจัดแมลงได้
อ่า
แต่ปัญหาที่เจอในอดีตจากงานวิจัยเราพบว่าสารจับใบที่มีนะครับ ไม่สามารถที่จะเพิ่มฤทธิ์หรือเสริมฤทธิ์ยาป้องกันและกำจัดแมลงได้จึงสะท้อนออกมาที่อาการดื้อยาของแมลงนั่นเอง
อืมใช่ครับ
จากนั้นทางสถาบันเมตาไบโอไซน์นะครับก็เลยคิดค้นว่าจะทำยังไงให้สารจับใบตัวนี้กลายเป็นสารที่สามารถเกาะติดกับแมลงได้เป็นอย่างดีเหตุผลง่ายๆอย่างนี้ครับเพราะว่าตัวแมลงนะครับเป็นแมลงมีเกราะป้องกันก็คือตัวไคตินนะครับส่วนใบพืชนั้นมีเซลลูโลสก็คือตัวลิกนินดังนั้นผิวสัมผัสก็จะแตกกันเพราะว่าตัวไคตินนี้จะเกาะได้ยากกว่า
ใช่เลย ใช่ครับผม
มันจะลื่นกว่าตัวของ ลิกนิน
ลิกนิน
ดังนั้นในการผสมสูตรนี้เราจึงเน้นที่การเกาะติดเป็นหลัก
อืม
ดังนั้นเมื่อเราเอาตัว สารจับใบตัวนี้มาปรับปรุงใหม่เราจึงเรียกว่าสารจับแมลงซึ่งจะออกฤทธิ์ได้ดีกับแมลงนะครับและเสริมฤทธิ์ได้เป็นอย่างดีเลยครับ
ครับ ใช่ครับครับพี่สุขสันต์แล้วผมขอถามนิดนึงไอตัวสารจับแมลงตัวเนี้ยมันสามารถจับใบได้ไหมพี่
แน่นอนครับจุดเริ่มต้นของมันอย่างที่บอกครับเราเริ่มจากการที่เราใช้สารจับใบแล้วไม่สามารถออกฤทธิ์ได้ดีกับสารกับแมลงกับยาป้องกันและกำจัดแมลงนั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นแมลงหนอนเพลี้ยเชื้อรา
อืม ใช่ อืม
นะครับเราจึงพัฒนาขึ้นมาโดยใช้เทคโนโลยีการเหนี่ยวนำเข้าไปเติมเข้าไปดังนั้นแน่นอนครับถ้าแมลงเกาะได้ดีในขณะที่มีไคตินเป็นเกราะป้องกันซึ่งเกาะได้ยาก
อืม ครับ
แต่พืชนะครับ มีตัวเซลลูโลสที่เรียกว่าลิกนิน
ลิกนิน
ดังนั้นถ้าไคตินเกาะได้ดีลิกนินก็ต้องเกาะได้ดีนะไม่เหลือแน่นอน
ก็ไม่เหลือ ใช่
เพราะฉะนั้นพูดง่ายๆเลยครับว่าสารจับแมลงตัวนี้ก็คือสารจับใบนั่นเองนะครับ
ที่สำคัญนะครับ สารจับแมลงคนนี้นะครับ ใช้เพียง 5 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตรเท่านั้น จับได้ทั้งใบ จับได้ทั้งแมลงเลยครับ ขวดเดียวเอาอยู่ 1 ขวดนะครับ ผสมน้ำได้ถึง 4-5,000 ลิตรเลยครับ โอเคครับคุณพี่สุสัน ผมขอถามนิดนึง คือตัวเนี้ยผมเคยได้ยินมาว่ามันมีฤทธิ์ช่วยคุมไข่
ครับ
แล้วมันช่วยยังไงครับ
ครับ
ตัวเนี้ย
หลักๆอย่างที่บอกครับด้วยเทคโนโลยีที่ใส่เข้าไปในนี้นะครับมันจะมีการแพร่กระจายเข้าไปและไข่ของแมลงปกติแล้วก็จะ วางไข่อยู่ตามซอกตามมุมต่างๆและด้วยการแพร่กระจายตัวนี้เราจะมีสารอยู่หนึ่งตัวคือสารคุมไข่นั่นเองนะครับ ซึ่งตัวนี้จะวิ่งผ่านไปกับตามตัวแพร่กระจายแล้วก็ไปคุมไข่นั้นทำให้ไข่นั้นฝ่อจึงไม่สามารถที่จะ ขยายพันธุ์ออกมาได้นั่นเองแต่นั่นคือฤทธิ์คุมไข่
ก็ คือทีนี้ก็จะไม่ฟักตัว
ไม่ฟักตัวออกมา
โอ้โหสบายครับอย่างนี้
นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นก็คือจะทำให้ไม่เกิดอาการดื้อยาด้วย
อืม
ก็อีกข้อหนึ่งสำคัญเลยนะครับ เนื่องจากมันแพร่กระจายเข้าไปและปัญหาที่ผ่านมาเนี่ยปรากฏว่าถ้าเราใช้สารจับใบทั่วไปฉีดพ่นเข้าไปนะผสมเข้าไปแล้วตัวไข่ที่แอบอยู่นะครับหรือซ่อนอยู่ตามใบพวกนี้เมื่อโดนสัมผัสกับยาป้องกันและกำจัดแมลงชนิดนั้นแล้วเนี่ยในปริมาณที่น้อยพอเวลาฟักออกมาสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือตัวนั้นจะมีภูมิคุ้มกันที่เรียกว่าการดื้อยานั่นเอง
อืม อ๋อ
ดังนั้นถ้าคุณใช้สารจับแมลงที่เกาะติดดียาคุณออกได้เต็มที่ไข่คุณจะฝ่อลงไปไม่สามารถฟักตัวมาได้จึงไม่เกิดแมลงที่ดื้อยาหรือสายพันธุ์ใหม่นั่นเอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อดีของฝาแดงคือลดอาการดื้อยาของแมลง
เนี่ยแล้วตัวเนี้ยครับมันลดอาการดื้อยาใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วปัญหาปัจจุบันเนี่ยพี่น้องเกษตรกรหลักๆนะครับก็คือใช้ยาแพง
ใช่ครับ โอเคก็มาดูก่อนนะครับอาการดื้อยาจากการที่เราใช้ยาเริ่มต้นก่อนนะครับพี่น้องเกษตรกรส่วนมากจะใช้ ยาป้องกันและกำจัดแมลงเนี่ยในพวกราคาถูกก่อนซึ่งจะมีฤทธิ์เบาๆ
อ่าใช่ ใช่ครับ
จากนั้นก็ผลที่ตามมาคือเกิดอาการดื้อยาเพราะอะไรครับเพราะว่าที่ราคาถูกนั้นคุณไปใช้สารจับใบไงครับไม่ได้ใช้สารจับแมลง
ใช่
จึงทำให้ฤทธิ์ยาออกไม่เต็มที่แมลงก็จะไม่ ถูกกำจัดออกไป ดังนั้นตัวมันก็เลยมีตัวยาสะสมแล้วก็มีสร้างภูมิขึ้นมาก็เลยเกิดการดื้อยา ต่อมาเกษตรกรทำยังไงครับก็ซื้อยาที่แพงขึ้นเพื่อให้กำจัดได้พอแพงเสร็จปุ๊บสารจับใบคุณไม่ดีไงครับ
ซื้อยาแพงใช่ อืม
คุณไม่ใช้สารจับแมลงจากนั้นมันก็จะดื้อยาแล้วคุณก็จะแพงขึ้นแพงขึ้นแพงขึ้นไปแต่ถ้าคุณมาใช้สารจับแมลงตัวฝาแดงนี้สิ่งที่เกิดขึ้นนี่คือคุณสามารถสลับยาได้เริ่มตั้งแต่ยาถูกนะครับเป็นยาแพงยาถูกยาแพงสลับกันได้และสามารถเปลี่ยนตัวยาได้ตลอดเวลาเพราะอะไรครับเพราะตัวยาของคุณสามารถออกฤทธิ์ได้เต็มที่นั่นเอง
อ่าสลับกันได้ อืม ด้วยขวดนี้เลยนะครับผมจับได้ทั้งใบจับได้ทั้งแมลงอย่างที่พี่สุขสันต์บอกเราเลยและที่สำคัญนะครับสารจับแมลงขวดนี้ไม่มีแอลกอฮอล์เป็นส่วนผสมแน่นอนอันนี้อยากถามหน่อยครับแอลกอฮอล์เนี่ยมันมีผลไงครับกับการฉีดพ่น
แน่นอนครับเพราะว่ายาป้องกันและกำจัดแมลงหรือปุ๋ยน้ำฮอร์โมนพืชต่างๆรวมถึงพวกชีวภาพต่างๆยกตัวอย่างที่ชีวภาพก่อนนะครับ
ครับ อ่าครับ
จะมีจุลินทรีย์เจอแอลกอฮอล์เข้าไปก็ ไม่รอดนะครับ
ใช่ไม่รอด
ก็เสื่อมสภาพไป ปุ๋ยน้ำต่างๆ ที่อยู่ในรูปของประจุไฟฟ้า หรือธาตุอาหารต่างๆ เจอแอลกอฮอล์เข้าไปก็จะตกตะกอนก็จะทำให้ฤทธิ์ของปุ๋ยน้ำตรงนั้นหมดสภาพไป ตัวยาป้องกันและกำจัดแมลง ที่มีประจุต่างๆ เมื่อเจอแอลกอฮอล์เข้าไปก็จะลดฤทธิ์ยาลง
อืม
นั่นหมายถึงว่าที่ผ่านมาคุณเกิดอาการดื้อยาใช้ปุ๋ยยาไม่ได้ผลเพราะคุณใส่แอลกอฮอล์หรือใช้สารจับใบที่มีแอลกอฮอล์นั่นเอง ดังนั้นยุคใหม่ปัจจุบันนี้สารจับใบต้องไม่มีแอลกอฮอล์แล้ว
ใช่ครับ
นะครับซึ่ง
แล้ววิธีเช็คง่ายมาก
ง่ายยังไงครับ
วิธีเช็คง่ายมากๆครับเพียงนำสารจับใบที่คุณใช้อยู่นะครับมาเทในน้ำนะครับแล้วคนๆดูถ้าขุ่นเนี่ยแสดงว่ามีแอลกอฮอล์แน่นอน
ใช่ครับ ง่ายๆเลยครับ
ของเรานะครับลองเลยครับใสแจ๋วเลยครับสำหรับตัวนี้ครับแล้วตัวสารจับแมลงขวดนี้มันมีอะไรพิเศษอีกไหมครับพี่สุสาร
ครับแน่นอนครับ เนื่องจากเราเป็นนวัตกรรมล่าสุดที่เราคิดค้นขึ้นมาจากสถาบันเมตาไบโอไซน์เราจะมีการเติมอีก 2 ตัวเข้าไป ก็คือตัวแรกก็คือตัวไคโตซาน
อ่า
ไคโตซานที่เราใช้นี่เป็นไคโตซานสายสั้นด้วยนะครับที่ออกฤทธิ์ได้ดี และอีกตัวหนึ่งที่เติมเข้าไปก็คือตัวซิลิคอน
แล้วไอ้ทั้งสองตัวนี้นี่มันช่วยยังไงครับ
นะครับ โอเคมาดูนะครับตัวไคโตซานนี้ปกติแล้วจะมีฤทธิ์ในการป้องกันและกำจัดเชื้อราในตัวของมันอยู่แล้ว และป้องกันไวรัสด้วย นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อคุณฉีดพ่นด้วยไคโตซานเข้าไปไคโตซานตัวนี้นะครับจะเข้าไปทำลายนะครับทำลายอะไรครับ ตัว mRNA หรือสายพันธุกรรมของตัวไวรัสแบคทีเรีย และตัวเชื้อรา
ครับ
ทำให้ไม่สามารถขยายพันธุ์ได้
อืม
อย่างนั้นนะครับ ข้อที่ 2 ตัวไคโตซานตัวนี้จะไปกระตุ้นให้พืชนะครับสร้างเอนไซม์ไคติเนส
อืม
ซึ่งเอนไซม์ไคติเนสตัวนี้จะมีฤทธิ์ที่ในการย่อยสลายตัวไคตินอยู่ที่เปลือกของแมลง
ไคติน
ดังนั้นเมื่อแมลงเข้าไปเจาะและกินน้ำเลี้ยงของต้นพืช น้ำเลี้ยงนั้นจะมีเอนไซม์ไคติเนสอยู่ก็จะมาเกาะที่ตัวแมลง เปลือกก็จะโดนย่อยสลายแมลงก็จะบินหนีไปดังนั้นพืชตรงนั้นก็จะมีภูมิคุ้มกันที่เกิดจากตัวไคโตซานนั่นเอง
บินหนีนะครับ
และอีกข้อหนึ่งตัวซิลิคอน
ครับ
ตัวนี้มีฤทธิ์เนื่องจากจำได้ไหมครับว่าเซลล์พืชนะครับจะมีผนังเซลล์ ผนังเซลล์จะมี2ชั้นคือชั้นในกับชั้นนอก
ใช่
ชั้นในจะเป็นแคลเซียม ชั้นนอกจะเป็นซิลิคอน
ซิลิคอน
นะครับ ดังนั้นถ้าคุณใช้ตัวฝาแดงเข้าไปแล้วนะครับ ตัวซิลิคอนจะทำให้ผนังเซลล์ด้านนอกของคุณแข็งแรงเหมือนกับคุณฉาบปูนไว้
อืมสองชั้น
ดังนั้นเมื่อแมลงเข้ามาเกาะหรือจะกัดกินก็จะกัดกินไม่เข้า
ครับ
นั่นคือเหตุผลว่าเมื่อคุณฉีดตัว ฝาแดงเข้าไปแล้ว จะสร้างภูมิในการป้องกันแมลง และลดอาการเข้าทำลายของแมลงด้วย
เพราะฉะนั้นนะครับสารจับแมลงขวดนี้นะครับขวดเดียวสามารถใช้ได้ทั้งใบพืชและตัวแมลงตัวนี้อันเดียวอยู่เลยครับผมสารจับแมลง BioX ฝาแดงขวดนี้นะครับจากปกติ890 บาทซื้อวันนี้เหลือเพียง390 บาทเท่านั้นยังไม่พอครับพี่สุขสันต์แถมฟรีอีก1ขวดครับซื้อ1แถม1ในราคาเพียง390
ครับ
บาทจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและพิเศษกว่านั้นนะครับนานๆทีพี่สุขสันต์จะมาพบกับเรานะครับจัดเต็มไปเลยครับตรงหน้าผม6ขวดราคาเพียง999 บาทจากปกติ 3,900 บาทยังไม่พอครับแถมฟรี BioX Pro Super Energy อีก 2 ซองครับ ตัวนี้นะครับเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพเร่งการเจริญเติบโต แต่เดี๋ยวก่อนครับ วันนี้พี่สุขสันต์อยู่กับผม ผมจะให้พี่สุขสันต์อธิบายครับว่าตัวเนี้ยมันช่วยเรื่องอะไร
ครับ ได้ครับ ก็ตัวนี้คือสารเพิ่มประสิทธิภาพนะครับสำหรับพืชเพียง 10 กรัมเนี่ยผสมน้ำ 1,000 ลิตร ฉีดพ่นได้ถึง 20 ไร่
ใช่ครับ
นะครับโดยเฉพาะเน้นเรื่องพืชผลเกษตรที่ให้พืชผลต่างๆ จุดประสงค์ของตัวนี้ผมขอพูดเพียงหนึ่งข้อก่อนนะครับ ก็คือ ปัจจุบันนี้อากาศนะครับร้อนเย็นต่างกันเยอะ
อืม
นะครับมี
ใช่
อากาศตอนกลางวันเนี่ยร้อนจัดกลางคืนก็หนาวจัดสิตอนนั้นและช่วงนี้กำลังจะเข้าหน้าร้อนเดือนเมษายนนี้
40ได้นะพี่
ซึ่งเป็นช่วงที่พืชจะเกิดการงันจากภาวะร้อนเป็นหลักที่ร้อนงั้นก็เพราะว่าพืชมีอาการเครียดนั่นเอง
ใช่ ใช่ครับ
ดังนั้นเมื่อพืชมีอาการเครียดเราต้องลดการเครียดของมันโดยใช้อะมิโนที่มีอยู่ในนี้เรียกว่าอะมิโนอะนาลีน
ครับ
นะครับอะนาลีนตัวนี้จะช่วยลดอาการเครียดของพืชทำให้พืชสามารถที่จะกินข้าวกินอาหารได้เป็นปกตินั่นเองเหมือนกับคนนะครับถ้าอากาศร้อนมากก็ไม่สามารถไม่อยากกินข้าวไม่อยากกินอะไรตัวนี้จะเป็น super energy ก็คือจะกระตุ้นให้พืชอยากกินอาหารหรือทำให้พืชเกิดการเจริญเติบโตและกระตุ้นให้ตัวเองอยากกินอาหารอยู่ตลอดเวลานั่นเอง
คือลดความเครียดให้กับพืช
ลดความเครียดให้กับพืชตัวนี้เองนะครับ
ครับ ก็ขอย้ำโปรอีกสักหนึ่งรอบนะครับ 6 ขวดนี้นะครับ จากปกติ 3,900 บาท วันนี้นะครับ เหลือเพียง 999 บาท ยังไม่พอแถมฟรี สารเพิ่มประสิทธิภาพ BioX Pro Super Energy นะครับ มาช่วยกันนะครับ อย่าทำให้พืชเครียด เพราะพืชจะชะงักการเจริญเติบโตได้ครับ โปรโมชั่นนี้นะครับจำกัดเพียง 20 ชุดเท่านั้น แต่เดี๋ยวก่อนครับ พี่สุขสันต์ พอไหมครับ 20 ชุด
ผมให้ไปเลยครับ50 ชุด
พี่สุขสันต์บอกแล้วนะครับจำกัดเพียง 50 ชุดเท่านั้น รีบทักมานะครับ ก่อนที่โปรโมชั่นจะหมดนะครับ ใครสนใจทักแชทที่เพจนี้หรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ วันนี้ขอบคุณพี่สุขสันต์
ครับผม